ตุที่เป็นธาตุดินนั่นเอง ดินก็จะมาก่อเกิดดินในฐานดวงชะตาของเรานะครับ จะมาก่อเกิดทองในฐานดวงชะตาของเรา และใช้ราศีบนเป็นธาตุดินเช่นเดียวกันครับผม ดังนั้นไปหาคนที่เกิดปีพศ 2532 ซึ่งเป็นคนที่เกิดในส่วนของปีมะโรง และมีราศีพลเป็นธาตุดินดังกล่าวนะครับเริ่มในการรับเหรียญก็คือวันที่ 18 มกราคม ปีพศ 2553 ครับ ช่วงระยะเลิกเวลาดังกล่าวก็คือเวลาประมาณ 9 โมงครึ่งจนถึงช่วงเวลา 11 โมง ณ ตอนนี้ถือว่าเป็นฤกษ์ที่ดีในการรับเหรียญ เราต้องหาคนที่เกิดปีพศดังกล่าว แล้วก็หาจี้ที่เป็นปีมะโรง ก็คือให้ญาติพี่น้องไปหาจี้ตัวนี้เข้ามา และฝากไว้กับคนปีดังกล่าว และเลิกถึงเวลาเลิกนั้นเราก็ไปรับเหรียญซะนะครับ เวลารับเหรียญนะครับผมให้เขาอธิษฐานอะไรก็ได้ลงไปในเหรียญ อาจจะบอกว่าให้ตัวของเรามีความโชคดี มีความเจริญรุ่งเรือง มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และเวลารับเหรียญมาแล้ว สิ่งที่เราต้องมอบให้คืนกลับก็คือจะต้องมีในส่วนของเรียกว่าซองแดง และในนั้นก็คือพูดง่ายๆครับเป็นอั่งเปา และก็ส้ม5ผลนะครับ ส่งคืนเข้าไปเพื่อเป็นการขอบคุณครับว่าที่เขามอบพลังงานก็คือเป็นพลังงานพลังปราณที่ถ่ายเทเป็นที่เรานั่นเองครับ ลักษณะเช่นนี้คล้ายๆกับในส่วนของตรุษจีน ตรุษจีนที่มีการแจกแต๊ะเอียนั่นเอง ผู้ใหญ่ที่ให้แต๊ะเอียแก่เรา เขาต้องการซื้อพลังปราณที่หรือพลังปราณของเราเนี่ยจากเด็กเนี่ยเข้าไปที่ตัวเขาทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่คนนั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมากขึ้น ก็คือการรักตัวของเขาเองก็เป็นการมอบเงินมอบทองให้แก่เด็กคนนั้น เพื่อมีฐานะทางด้านการเงินที่ดีนั่นเองครับ เดี๋ยววันนี้ผมขอพูดในส่วนของ SMS แล้วก็พูดถึงในเรื่องของดูดวงสดเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ
ค่ะ แล้วก็คุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจในเรื่องของภาพมงคลเสริมดวงค่ะ เพื่อในการเสริมดวงในเรื่องของการงานการเงิน แล้วก็เรื่องของความรักนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ พิมพ์ 99 นะคะ แล้วก็ส่ง SMS มานะคะที่ 4247751 ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ คุณผู้ชมก็จะได้รับเป็นภาพมงคลเสริมดวงไปแล้วล่ะค่ะ โดยสามารถใช้ได้ทุกระบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น AIS dtac หรือว่า True Move ค่ะ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่มีข้อเสนอแนะ หรือว่าอยากจะติชมรายการของเรานะคะ ก็สามารถอีเมลมาหาเราได้ค่ะ hj8tit@hotmail.com ค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ หมดเวลาของรายการฮวงจุ้ย8ทิศแล้วค่ะ ก่อนจากกันไปนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรค่ะ จากร้าน CU99 ชั้น 1 Platinum Fashion Mall และผู้สนับสนุนรายการใจดีของเราค่ะ กาแฟดาวคอฟฟี่ และบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตราไวๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ปิ่นและอาจารย์ซีต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ